ขวัญกินหางพี่ดาวเหรอขวัญ อ่าจะกินหางพี่ดาวเหรอ เออกวางไม่ไอ น่าจะใช่มั้งน่าจะใช่แหละ เออดูพี่ดาวดูพี่ดาว อ่ะรักรักพี่ดาวรักพี่ดาวเบียดกันแล้วเบียด <laughs> เอ้ยนะคะความสนความสน ไปเลยไปเลยไปไหน ไปไหนคะคนสวยอูได้ได้ก้อนหนึ่งมาโอ้โห เอาได้ได้มาก้อนหนึ่งเออเหอะเออเหอะเออจะปีนจะจะจะปีนรถเหรอ
รถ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 พังพัง
เฮ้ย ไหนเล่นกับพี่ดาวแค่นั้นเหรอลูกอะไรกับพี่ดาว เล่นกับพี่ดาวแค่นั้นไปเล่นกับพี่ดาวอีกแล้วอะไรกับพี่ดาวอีกอ่ะ เดี๋ยวเล่นกับพี่ดาวอีกค่ะนั่น เออเอาเล่นกับพี่ดาวเหรอลูก เออเต้ยมุ้ยเต้ยมุ้ยเล่นกับพี่ดาว <laughs> โอ้โหกินมูลแม่แล้ว จอมขวัญมามัมโอ้คำใหญ่มากเลย โอ้คำใหญ่มากเลยค่ะดู อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย โอ้ยขวัญตะกระตะกราม <laughs> ขวัญขวัญตะกะตะกรามไทยขวัญ โอ้ยดูค่ะ เอ้ยโตมาเพราะมูลแม่ อ่าน้องดาวน้องดาวพี่ดาว อ่ะพี่ดาวเรือง มัมมัม โอ้ยไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านไปเข้าบ้านไป ชุลมุนวุ่นวายเอาได้เอาไปก้อนหนึ่งเอาไปก้อนหนึ่งก่อนเออเออเออถือไปก้อนหนึ่งไป ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอย่านะ อ่าไปไปไป ติดพี่ดาวแล้วนะไม่ไปหนึ่ง ตามไปตามไปหาพี่ดาวแล้วแล้วแล้ว หาแม่แล้วขวานไม่ไปนะคะดู ไม่ไปนะคะหนูจะอยู่กับพี่ดาวนะคะ หนูไม่ไปหนูจะอยู่กับพี่ดาว <laughs> ไม่ไป <laughs> อุ้ยไม่ไปไม่ไปอ่ะเอ้ยนะคะดูไปแล้วนะคะไปแล้วดาวดาวเดี๋ยวมาใหม่น้องเข้าบ้านก่อนค่ะนะคะ อ่านะคะขอบคุณนะคะทุกท่านจ๋าบ๊ายบายค่ะ คุมซ้ายคุมขวาไม่ไปนะ